สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 นะคะ พบกับวิชาสุดท้ายนะคะ ในวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษกับ Teacher สันค่ะ เราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ
Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. One more. Hello, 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 how are you? I am fine, I am fine. I hope that you are too. Wanchaikul สวัสดีครับ Hello student, how are you? สบายดีไหมลูก Teacher ถามว่าพวกเราสบายดี พวกเราจะตอบว่ายังไงลูก I am fine ใช่ไหมเหมือนในบทเพลงแล้วลูก Teacher ถามว่า how are you เราต้องตอบว่า I am fine หรือว่าหนูสบายดีกับ teacher สบายดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูก7 days in the week ใช่ไหมลูก สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันใช่ไหมหรือว่า there are 7 days in the week สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ teacher ก็จริงๆ พวกเราเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่อนุบาล 1 ใช่ไหมดู nurse นะครับ วันนี้เราก็จะเข้าเนื้อหาในเรื่อง family ใช่ไหมลูก family ก็คือครอบครัวนะครับ teacher เพิ่ม my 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 family พูดตาม teacher ลูก my family ก็คือครอบครัวของใครลูกของฉันนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวสมาชิกในครอบครัวของพวกเรานะครับ ครอบครัวของฉันนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า my family สะกดตาม teacher M Y F A M I L Y my family my family ก็คือครอบครัวของฉันนะครับครอบครัวของฉันนะครับ ประกอบไปด้วยใครเอ่ยครอบครัวของเรานะครับคนแรกเป็นหัวหน้าครอบครัวเห็นไหมครับ หัวหน้าครอบครัวหรือว่าเรียกว่าคุณพ่อใช่ไหมลูกคุณพ่อ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูกเรียกว่าอะไรลูกออกเสียงดังๆลูก father father F A T H E R father father แปลว่าคุณพ่อนะครับคุณพ่อนะครับ father นะครับ แล้ว ใกล้ถึงวันแม่แล้ววันแม่วันแม่วันแม่นะครับ วันแม่ภาษาอังกฤษเรียกว่า mother mother M O T H E R mother mother แปลว่าคุณ แม่นั่นเองนะครับพวกเราเรียนมาแล้ววันนี้teacher ทบทวน คุณแม่คุณแม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต้องมีอะไรลูกมีพี่ชายหรือว่าน้องชายใช่ไหมครับเรียกว่า brother brother B R O T H E R brother brother หรือว่าพี่ชายหรือว่าน้องชายนั่นเองนะครับได้ทั้งสองนะครับ คราวนี้มา sister sister S I S T E R sister sister แปลว่าอะไรลูกเราเรียนมาแล้วแปลว่าน้องสาวหรือว่าพี่สาวก็ได้นะครับใช้คำว่า sister ได้ทั้งสองแบบเพราะฉะนั้นนะครับ ครอบครัวของพวกเรานะครับประกอบไปด้วยหนึ่งคุณพ่อใช่ไหมลูกคุณพ่อ father คุณแม่ mother พี่ชายหรือน้องชาย brother และก็พี่สาวหรือน้องสาว sister มีคำศัพท์4คำนะครับในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้น teacher ฝากไว้นะครับถ้าใครเรียนไม่ทันก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับวันนี้นะครับก่อนจะหมดเวลานะครับพวกเรา stand up ยืนยืนยืนโบกมือ Goodbye goodbye everyone Goodbye goodbye everyone Goodbye, goodbye everyone. It's time to us to say goodbye. Goodbye students. สวัสดีครับ.